พิซซ่าไหมคะร้อนๆจากเตาค่ะ เปิดสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะ มื้อนี้พาเข้าครัวซะก่อนค่ะ อย่าพึ่งเข้าป่าเนาะ กินแล้วจังเข้าป่าค่ะ ขอเฮ็ดกับข้าวเอาแฮงก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้บีค่ะสิมาแชร์สูตรทำแป้งพิซซ่านะคะเพื่อนๆส่วนมากแล้วบีก็ทำเองตลอดนะคะ สูตรนี้ดีแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ส่วนผสมง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งพิซซ่าสูตร 00 นะคะ แป้งพิซซ่าแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ สูตร 00 หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ถ้าใครอยู่เมืองนอกนะคะ อาบีซื้อมาจากอีเดคามีขายนะคะ อยู่เมืองนอกอยู่ประเทศเยอรมันค่ะ แป้ง 500 กรัมนะคะทำพิซซ่าได้ 2-3 ถาดนะคะ ใส่เข้าไปเลย แป้ง 500 กรัมนะคะ ต่อไปก็สิเป็นน้ำอุ่นนะคะ อย่าร้อนจนเกินไปน้ำอุ่นนะคะ ถ้าร้อนจนเกินไปเดี๋ยวยีสต์เฮาสิตายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไม่ทำงานแล้วก็แป้งเฮาสินะบ่พองนะคะ อันนี้ก็เป็นยีสต์สดค่ะ ยีสต์สดบีใส่นี่ก้อนหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้บีใส่ครึ่งก้อนนะคะครึ่งก้อนก็ประมาณ 20 กรัม ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ น้ำ280 ml นะคะ นี่ใส่เข้าไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้ยีสต์ละลายนะคะ ให้ยีสต์ละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่เราก็ปล่อยไว้สักประมาณ 3-4-5 นาทีประมาณนี้ค่ะ 2-3 นาทีก็ได้นะคะเราก็สิมาปรุงส่วนแป้ง แป้งนี่ก็ใส่เกลืออยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปเราก็สิมาเทน้ำยีสต์ลงไปในแป้งของเราเลยค่ะ เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ จะให้น้ำมันมะกอกนี่ก็สิให้แป้งเฮาหนาให้แป้งเฮานุ่มดีนะคะ จะไม่ทำให้แป้งแข็งนะคะ ใส่เข้าไปอีกประมาณ 3 ช้อนนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ นี่ส่วนผสมแค่นี้เองค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันบ่จำเป็นต้องใส่มือค่ะ ใส่แบบนี้ก็ได้ คนก่อนค่ะ คนแค่ให้เขาเข้ากันซื่อๆค่ะ เดี๋ยวเราสิมาปั้นเป็นแผ่นอีกอยู่เนาะค่ะ เราก็ใส่มือก็ได้บ่ถนัดอีหลีค่ะ ต้องใส่มือคือเก่าเนาะ <laughs> หลังจากที่เราปั้นแป้งเป็นก้อนแบบนี้ไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็สิมาใส่แรปใสแรปไฟนะคะ นี่ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง ปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ปล่อยให้เขา แป้งพองขึ้นนะคะ แบบนี้แล้วเราก็คลุมด้วยผ้าอีกรอบนึงค่ะ เพื่อสิบ่ให้แสงเขาเข้าไปในแป้งนะคะ เพราะว่าจะได้ยีสต์เขาก็จะได้ทำงานดีนะคะ เพราะว่ายีสต์เขาบ่มักแสงค่ะ นี่ปล่อยไว้ในอุณหภูมิห้องเลยค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วเนาะค่ะ มาเปิดเบิ่งกันเลย นี่แป้งเขาก็จะฟูขึ้นขนาดนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเฮ็ดแผ่นกันนะคะ นี่แป้งฟูๆเลยจ้ะ ขั้นตอนในการเฮ็ดแผ่นของบีก็ง่ายๆนะคะ บีสิใส่กระดาษไข1แผ่นเนาะรองก่อน แล้วก็แบ่งแป้งพิซซ่ามาเลยค่ะ500 กรัมนี่บีสิเฮ็ดอยู่2ถาดนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ นวดเขาแน่จักหน่อยค่ะ เนี่ย ทำไมถึงเอากระดาษรองก่อนกระดาษไขรองก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดแผ่นแล้วเฮาบ่ต้องย้ายนะคะเพื่อนเฮาก็เอากระดาษนี่แหละรองใส่อันรองใส่ถาดรองแล้วก็เข้าไปอบเลยค่ะ เนาะเฮาบ่ต้องย้ายแผ่นไปใส่กระดาษอื่นจังซี่นะคะ เป็นการสะดวกสบายอีกแบบนึงเนาะ นี่ นวดแค่นี้ก็พอค่ะแล้วก็เฮ็ดเป็นแผ่นแบบนี้ออกค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย เนาะ นี่ เราบ่ต้องจับหยังหลายค่ะเดี๋ยวเขาก็ยืดของเขาออกไปค่ะ นี่ เนาะ ต่อไปบีก็สิใส่อันนี้นะคะบีถนัดอันหน่อยเนาะ <laughs> ที่ปลา นี่ แล้วก็แผ่ออกเป็นแผ่นนะคะ หลังจากที่เอาเฮ็ดเป็นแผ่นเสร็จเรียบร้อยนะคะบีก็สิคลุมผ้าไว้อีกสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะเพื่อสิให้แป้งเขาฟูขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วค่ะจะทำให้แป้งของเขาหนานุ่มนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ้า เปิดเลยค่ะ นี่แป้งเฮาก็สิฟูขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนคะ ต่อไปขั้นตอนในการใส่หน้าก็ง่ายๆนะคะ นี่ก็จะเป็นซอส มะเขือเทศค่ะ ในซอสนี่ก็สิมีมะเขือเทศ แล้วก็มีเกลือ มี พริกไทยนะคะ แล้วก็มีออริกาโน ในซอสนี่นะคะ ใส่มะเขือเทศ สดๆของเฮาก็ได้นะคะ หรือว่าใส่มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเป็นกล่องสำเร็จรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ค่ะ เนาะแต่ว่าบีใส่เป็นแบบสดเนาะเขาก็จะมีเปลือกมีอะไรบ้างนะคะ ในซอสเนาะ นี่เราก็จะไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินนะคะ ขั้นตอนต่อไปถ้าไผอยากใส่ออริกาโนนะตอนนี้ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าบีใส่ในซอสมาหลายแล้ว เดี๋ยวมันสิกินฉุนจนเกินไปนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นชีสนะคะ ใส่ ชีสค่ะ ไผมักน้อยมักหลายก็ตอนนี้ละค่ะ ใส่ชีสเยอะก็จะเยิ้มอร่อยหนาหนาๆนุ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวบีสิแบ่งใส่ สองถาด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชีสอีกแบบหนึ่งนะคะ มอสซาเรลลาชีสนะคะ ไผสิใส่แบบใดก็ได้ค่ะ เลือกเอาเฮาตามสบายเลยเด้อค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลย ต่อด้วย มะกอก ไผมักมะกอกก็ใส่ค่ะไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ปุ๊บ นี่ ตามด้วย ทูน่า หนากันนี่ตะแล้วแต่คนมักคนชอบเด้อค่ะ แต่สามีกับแม่ย่ามักกินทูน่าค่ะ บีก็เลยสิใส่ทูน่าให้เพิ่นทั้งสองคนค่ะ ใส่ลงไปเลย มักหลายก็ใส่หลายค่ะ ใส่ให้ทั่วๆ กระป๋องหนึ่งพอดีละค่ะ ถาดหนึ่งถาดใหญ่ซ้ำนี่ค่ะ บ่ต้อง เขาเอิ้นว่าหยังบ่ต้องเหนียวเครื่องค่ะ <laughs> บ่ต้องเหนียวหนาครับ พี่น้องทุกคนใส่เข้าไปเลย นี่ ต่อไปเฮาก็สิมาใส่เป็น หอมนะคะ หัวหอมแดง ถ้าไผมักนะคะ บ่มักก็ผ่านค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วปลานะคะ เขาก็จะมีกลิ่นคาวนิดนึงอะนะคะเฮาก็ใส่ก็เป็นการดับกลิ่นคาวของเขาไปในตัวนะคะ แต่ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่ก็แซ่บไปอีกแบบนะคะ นี่ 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 พร้อมอบเลยค่ะบาดนี้ ตอนนี้เฮาก็อบฮ้อนๆอยู่เนาะค่ะ อบสักประมาณ 10 นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิกินได้แล้วเนาะค่ะ ดูสีสันเหลืองน่าทานไหมคะ แซ่บๆเลยค่ะ บัดนี้เฮาก็มาเปิดเตาอบกันบัดนี้ ร้อนๆจากเตาค่ะ หลบเด้อค่ะ ฮ้อนเด้อค่ะ นี่สีสันเป็นจั่งใด สีสันเป็นจั่งใด ตาแซ่บบ่คะ เดี๋ยวเด้อ ฮ้อนเด้อบาดนี้ นี่ร้อนๆจากเตาเลยค่ะ แซ่บคักค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ พิซซ่าไหมคะ ร้อนๆจากเตาค่ะ เปิด สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ พิซซ่าแป้งหนานุ่มหน้าทูนฟิช หรือว่าหน้าทูน่านะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บๆ ใส่เยิ้มๆ ชีสๆ แบบนี้เลยค่ะ ไปกินนำกันค่ะ